โรเทสโรเทส เอ่อ
ลงแครอท
หลังจาก หลังหลังจากไม่ได้ทำมานาน
อืม
ลงซะหน่อยเอ่อ ลงแครอททำยังไงให้ได้เยอะ
ล่าสุด
ๆล่าสุดอ่ะล่าสุดล่าสุด new update ใช่ไหม
อืม
ก่อนอื่นอันเนี้ยต้องเปลี่ยน เอาอีเมลนี่ออก
อ้าว
พูดไม่พอเลยเพราะว่า มันแมวตัวเนี้ยมันไอ formation มันอะมันจะมีลูกระเบิดออกมา
อ๋อ
อ่าใส่เป็นตัวอะไรไปก็ได้ แล้วค่อยเปลี่ยนกลับ
ใช่อ่า
อ่าแล้วก็หลับพ็อกลี่ อ่ามังกร ต้องใช้เป็นฟีนิกซ์
อ๋อ
เท่านั้น ตอนนี้เราแบบลงแบบให้ดูไม่ได้แบบอัพมังกรเต็มสิบห้าตรงนี้นะเพราะว่าเราไม่ได้สนใจอันดับแล้วตอนนี้
อ่า ปกติต้องเต็มเหรอถ้าจะเอา
ใช่ถ้าอยากให้มันแรงๆไงก็ต้องอัพ
รีรีอันอื่นมาอัพ
ชาลีตอนนี้เธอเธอใช้เป็นกัตตอนไงสิบห้าอยู่ก็ต้องรีกัตตอนมามันต้องทำยุ่งยากไม่เป็นไร
อ่า
เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็เส้นพลังก็ต้องเปลี่ยน
อ่ะเราไม่เปลี่ยนอ่ะ
ไม่เปลี่ยนเอาแบบนี้แบบนี้ก็ได้เอาแบบนี้ไปก่อนเราไม่ได้สนใจอันดับแล้วไง
อืม คนเข้ามาดูเขาสนใจหรือเปล่า
เอางั้นเราก็รีมันใช้เวลาไง
อ๋อก็ไม่ต้องรี
อ๋อหลับยังหลับแล้ว
หลับแล้ว
อ๋อ พัดมูลแล้ว กิล กองล้อ ทุบโอเค กินอาหาร ทำได้เลย ร้อยกว่า
เหนื่อย เหนื่อย
ใช่ใช่หอกหอกเล่นยาก เริ่มแรก ก็ต้องออกมานะอย่าให้อย่าให้ skill ออกนะ แล้วทีนี้ก็ เล่นหอกก็ buff เอา damage ก็ได้ ไม่ต้อง up ไม่ต้อง buff ก็ได้นะ รอบแรกมันจะมีไอ้วงวงใช่ไหม
อืม
ให้มันปล่อยฟรีไปก่อน เราจะไปเน้นวงรอบที่สอง เดี๋ยวเราบอกเหตุผลว่าทำไมถึงใช้ฟีนิกซ์
อืม นี่คือวงรอบที่สอง
อ่าวงรอบที่สองเนี่ยต้องให้ได้ทางนี้ปุ๊บ
ต้องให้โดนลูกทุกตัว
อ่าให้โดนหมด แล้วก็ตีปุ๊บให้หลังออกหลังออกปุ๊บออกปุ๊บแล้วก็ slash slash กลับมาอีกฝั่งหนึ่ง
ก็คือให้โดนทุกตัวลูกมันจะขึ้นบัฟเหลือง
ใช่ ใช่ลูก buff เหลืองแล้วมันจะมันจะไม่ตาย
อ่า
มันจะตายได้ทีหนึ่งแล้วมันจะเกิดขึ้นมาใหม่ นี่ก็เหมือนกันเนี่ย เล่นแบบนี้วิ่งไปวิ่งมา
ก็รอว่างั้นอันนี้ก็ให้โดนทุกตัวเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ่ะ อ๋อเหรอใช่เหมือนกัน ทุกตัวเหมือนกันแล้วก็เนี่ย ให้หลังออก ตุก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 แล้วก็ เล่นเล่นเล่นวิ่งกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยมันจะเล่นง่าย
อ่า
มันจะไม่โดน มันจะไม่โดนในตัวเนี้ย ลูกเนี่ย ถ้าลูกตัวนี้ตายตอนตัวเป็นตัวเหลืองอะ ถ้าหลังออกอีกทีนึงอะมันก็จะหายไปเลย
อ่าคือถ้าตัวเหลืองหายแล้ว
ใช่ถ้าตัวเหลืองหายก็ต้องกดเริ่มใหม่
แล้ว อ๋อ ก็คือต้องทำ damage ตอนที่ยังมีตัวเหลืองอยู่
ใช่เนี่ยก็ทำเล่นแบบนี้แล้วก็ตี เห็นไหมถ้าบางทีอ่ะมันมันจะไม่ออกเห็นไหม หลังจะไม่ออก อันนี้น่าจะพลาดแล้วต้องออกเข้าใหม่ ไม่ใช่หลังไม่ออกเลย ออกสิพ่อ ขอดูแป๊บว่ามันตายหมดไหม เหมือนจะตายหมด
ตายหมดแล้ว
หรือเปล่าไม่ไม่ไม่มันอยู่ใต้ท้อง
อ๋อ
อ่ะไม่ได้เหลือตัวเดียวอย่างเงี้ยคือไม่ได้
ก็ตัวอื่นตายหมดแล้ว
ใช่เพราะเมื่อกี้ หลังมันไม่ออกไงตอนตีอ่ะพอตีธรรมดาป่ะ ตัว ตัวธรรมดามันก็จะตาย ก็ใหม่เหมือนเดิม ก็ลงเหมือนเดิม step เดิม
ก็คือทำอย่างนี้เรื่อยๆจนจนใกล้หมดเวลาแล้วค่อยฆ่า
อ่าใช่ พูดถึงหมดเวลาเอ่อรอบสุดท้ายอ่ะถ้า ทำ สามสิบแปดวิแล้ว วงเนี้ยยังไม่มากดออกได้เลยยังไงก็ไม่ทัน
มาดู damage ด้วย
นี่ก็เปิดอยู่
อ๋อ ไม่เห็น รอบแรกไปแล้ว
เมื่อเมื่อกี้ออกไง อ๋อใช่
ไม่พูดถึงวง
อืมอืม
วงรอบแรก
ไปแล้ว ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยเมื่อกี้คือ ตีแล้วหลังมันไม่ออกมันก็เลยตาย
อืม
ถ้าหลังตีแล้วหลังออก แล้วแบบอยู่ครบสี่ตัวมันก็ทำได้เรื่อยๆอ่ะ มันก็อยู่อย่างเงี้ย ก็ทำเหมือนเดิม เห็นไหมอันนี้หลังออกทีเดียว
ไอ้นี่จะไม่ตายก่อนใช่ไหมตัวแม่มันอะ
ไม่ไม่ไม่ตายไม่ตาย แต่ถ้าบางคนน่ะถ้าแรงจัดๆนะต้องถอดของนะ ทำยังไงก็ได้ให้มันแบบได้เยอะแล้วดูดู damage ตรงเนี้ย ถ้าเกินสิบสี่ก็โอเคแล้ว เนี่ยเห็นไหมเกือบตายของอันนี้ก็คือ มันเท่านี้กำลังดี สิบสามสิบสี่
อ่ะ ไม่มันจะตายแล้วอะ
ไม่ก็ก็คือถ้าแบบถ้าคนอยากได้อันดับอย่างเงี้ยถอดของตรงเงี้ยก็ทำไปได้เรื่อยๆ อะไรเนี่ย ก็ถอดของแล้วทำทำแบบเนี้ยจนเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าตรงเนี้ย สามสิบแปดวิแล้วไอ้วงวงยังไม่มากดออกกันเลยเนี่ยอันเนี้ยเพราะเนี้ยทันเห็นปะ จะได้อีกรอบนึงแต่เราไม่เอาแล้วเราพอแล้ว ทำไมถึงใช้ฟีนิกซ์เพราะว่าตอนบินเนี่ยพอมันตายปุ๊บพอมันมันจะได้อีกชุดหนึ่ง เห็นปะเป็นสามสิบเจ็ดล้าน อันนี้คือ
อืม
คือถ้าแบบคนถอดของแล้วแบบเลี้ยงเลี้ยงเลือด ตัวแครอทเนี้ยคือต้องคำนวณ damage ตัวเองอะ
อืมอืม
อ่าถ้ามันทำได้อีกชุดหนึ่งอะมันจะได้อีกเพิ่มอีกสี่สิบกว่าล้านอะที่เราที่เขาทำได้อะ
อืม
อืม
โอเค
โอเค
รอบเดียวพอ
รอบเดียวก็น่าจะเข้าใจแล้วมั้ง
เออเพราะสามรอบบางทีมันต้องออก
อ่าใช่
ถ้าพลาดมันต้องออกมาทำใหม่ไง
ใช่ภาพมันต้องออกทำใหม่ โอเคครับก็ประมาณนี้
โอเค กดไลค์ให้ด้วยนะ
<laughs> โอเคอ่ะเธอวันจ้ะ